สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่กีกับลูโดล่าเผลอหันหน้าเข้าหากัน แล้วถอนหายใจออกมาพร้อมกันนั้น พอทีพอทีข้าน่ะถูกใจเจ้า ถึงยังไงก็ไม่คิดฆ่าเจ้าอยู่แล้ว ไม่คิดจะมาสู้แบบจริงจังเอาป่านนี้แล้วด้วย แต่ว่านะ เพื่อไม่ให้โลกล่มสลายข้าก็ต้องเป็นจอมมารต่อไป เพราะมันเป็นสัญญากับหมอนั่น กีถูกใจลูโดล่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งเป็นเพื่อนกับเวดานาวา ก็เท่ากับเป็นเพื่อนของตนด้วย ที่ไม่เอาจริงแต่แรกนั้นเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะจอมมารเพราะมันเป็นงานที่เวลดานาวาขอร้องมา ในฐานะผู้ยับยั้งจะปล่อยให้ตาชั่งโลกเอียงไม่ได้ พอกีมองตาลูโดล่าแล้วพูดออกไปลูโดล่าเองก็มองกีตรงๆ แล้วตอบกลับมาว่า งั้นมาประลองกันวิธีอื่นไหม วิธีอื่นเหรอลูโดล่าพยักหน้า แล้วเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง ไม่ได้ยิ้มเอียงอายเหมือนทุกที ใช่ข้าคนนี้กับเจ้าจะเลิกสู้กันตรงๆ จากนี้ไปต่างฝ่ายจะใช้เฉพาะตัวหมากแยกสิทธิ์ปกครองโลกกัน ว่าตามตรงข้าคนนี้ก็ไม่อยากใช้มิคาโยหรอกนะ แต่พูดแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นความสามารถที่ได้มาจากเวลดานาวา เพื่อสนับสนุนความฝันที่อยากรวบรวมโลกของข้าคนนี้นี่นา ดังนั้นจากนี้ไปจะเพิ่มลูกน้อง แล้วข้าคนนี้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วยนั่นสินะ กีพยักหน้าว่าคิดได้ถูกแล้วข้าคนนี้ก็ไม่อยากฆ่าเจ้าเหมือนกัน บอกแล้วใช่ไหม ว่าข้าคนนี้จะทำให้ยอมรับข้าคนนี้ไม่สิ ฉันเชื่อว่ามนุษยชาติรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ เวลดานาวาอาจต้องการความหลากหลาย แต่คงไม่คัดค้านแน่ คนที่คิดต่างกันน่ะ ขอแค่อยู่ด้วยกันโดยเคารพอีกฝ่ายก็พอ หรือถ้ายอมรับความคิดของอีกฝ่ายไม่ได้ขึ้นมา แค่เว้นระยะห่างเอาไว้ก็ได้ เพราะต่างเชื้อชาติต่างเผ่าพันธุ์กัน แต่ดันมีกำลังรบนี่แหละ ถึงได้เกิดสงคราม ถ้าเป็นประเทศเดียวกันเมื่อไหร่ ที่เหลือก็น่าจะคุยกันแก้ปัญหาได้จริงไหมก็ไม่รู้สินะ เท่าที่ข้ารู้มา มนุษย์มันโง่น่ะ รู้น่า แต่ว่านะ ขนาดนายยังสนิทกันได้แล้วเลยนี่ ขนาดจอมันกับผู้กล้าที่ปกติต้องเป็นศัตรูก็ยังสนิทกันได้เลย ถ้าเป็นเผ่าเดียวกัน ต้องเข้าใจกันได้ง่ายๆแน่ ลูโดล่าโน้มน้าวว่าผู้ยับยั้งอะไรนั่นไม่จำเป็นหรอก แต่กีก็ไม่เห็นด้วยคิดแบบนั้นมันอ่อนหัดนะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โลภมาก มันไม่ใช่ความผิดหรอก แต่การจะไขว่คว้าความเป็นไปได้ทั้งหลายมา จำเป็นต้องมีความโลภ ดังนั้นพอมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยว ก็สามารถขัดแย้งกับคนใกล้ตัวได้หน้าตาเฉย ตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ต่างจากอสูรที่ไม่มีสติปัญญานะพวกอสูรที่เปลี่ยนจากสัตว์มาเป็นสัตว์อสูร ขอแค่ท้องอิ่มก็ไม่ฆ่ามากไปกว่านั้น และไม่มีความหลักแหลม ไม่คิดจะเก็บอาหารส่วนของวันรุ่งขึ้น และใช้ชีวิตแต่ละวันไปตามเรื่องตามราว แต่มนุษย์ไม่เหมือนกัน มักจะคิดเรื่องในอนาคต กังวลและสะสมทรัพย์เอาไว้เพื่อให้อยู่รอดได้ทุกสถานการณ์ เพราะว่านี่เป็นสัญชาตญาณ โลกที่ลูโดล่าตั้งใจไว้จึงเป็นความเพ้อฝัน การชักจูงคนด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวเป็นเรื่องยากมาก แต่เดิมทีแค่การถ่ายทอดเจตนาของตนให้คนที่เข้าใจผิดรู้ก็ยากมากแล้ว กีรู้เรื่องนี้ดี จึงคิดว่าความฝันของลูโดล่าไม่มีวันเป็นจริง ก็นะฉันเองก็เข้าใจเวลดานาวายังหัวเราะเลยว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันแต่ก็พยายามอธิบายจนยอมสนับสนุนว่าถึงจะมีโอกาสใกล้เคียงกับศูนย์แต่ก็ทำอย่างที่เจ้าต้องการเถอะเล่าให้ฟังแค่ตรงนี้นะมิคาเอลมีความสามารถที่เรียกว่าอามาเกดดอนกองกำลังแห่งทูตสวรรค์อยู่สามารถอัญเชิญทัพสวรรค์ที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้ฉันจะใช้เจ้านี่ให้คล่องแล้วช่วยมนุษย์เองทำลายแค่กำลังรบกับอารยธรรมแล้วกำราบความทะเยอทะยานของคนที่เพิ่มขึ้นพร้อมกันนั้นก็จะรวบรวมโลกเป็นปึกแผ่นแล้วต้องสร้างโลกในอุดมคติขึ้นมาให้ได้ดังนั้นนายเองก็ช่วยเชียร์ด้วยนะโดโดล่าขอร้องกีว่าช่วยเลิกฆ่ามนุษย์แล้วให้ความสำคัญกับโอกาสเฮ้อข้าก็ไม่ได้มีงานอดิเรกโหดเหี้ยมอะไรหรอกนะแค่กำจัดคนที่ไม่ถูกใจเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลวก็ไม่เกี่ยวกับข้าถ้าข้าถูกใจก็จะไว้ชีวิตถ้าไม่ถูกใจก็จะฆ่ามันก็เท่านั้นเองถึงบอกว่าให้ช่วยรอไปก่อนไงเฮ้อข้าไม่ใจเย็นขนาดรอให้พวกที่คิดร้ายทำลายโลกตระหนักถึงความผิดของตัวเองได้หรอกนะจะบอกว่าเกลียดความผิดบาปได้แต่อย่าเกลียดผู้กระทำใช่ไหมเจ้าว่าทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษสิความรับผิดชอบมันก็ต้องอยู่ที่ตัวคนทำนั่นแหละฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละน่าแต่ว่าก็อยากให้มอบโอกาสกลับใจก่อนเฮ้องั้นก็วางใจเถอะจะช่วยส่งดวงวิญญาณคนชั่วให้ได้ไปสำนึกในโลกหน้าเองไม่ใช่แบบนั้นลูโดล่าเว้นจังหวะแล้วพูดความในใจอย่างจริงจังอีกครั้งฉันไม่ได้อยากเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่แต่อยากให้ทุกคนมีความสุขถ้ามีสถานที่ที่ใช้ชีวิตได้อย่างวางใจมีเพื่อนให้พูดคุยคนก็น่าจะทำผิดกันน้อยลงนะไม่ต้องมีความยากจนหรือความไม่เท่าเทียมอยากให้สร้างโลกที่ทุกคนมีความสุขได้ขอแบบนั้นต่างหากมันต้องมีคนที่ไม่ว่ายังไงก็ยังโง่เขลาอยู่ดีแต่ก็ตั้งใจจะทำให้ต้องเสียสละน้อยที่สุดนะลูโดล่าเล่าอุดมการณ์ออกมาโดยไม่คิดเลยว่าในอนาคตอันแสนไกลออกไปตนจะได้ยินคำพูดแบบเดียวกันจากปากของคนที่เป็นศัตรูด้วยกีที่ได้ยินแบบนั้นส่ายศีรษะอย่างระอาเวลดานาวาถึงได้หัวเราะเอาไงไม่นึกว่าแกจะอ่อนหัดขนาดนี้แต่ก็นะเอาสิขอฟังรายละเอียดการประลองที่ว่าแล้วกันถ้างั้นยังไงก็เบื่ออยู่แล้วด้วยจะเล่นเกมที่ว่านั่นสักหน่อยก็น่าสนุกดีไม่ใช่ว่ากียอมรับแค่คิดว่าจะไม่ปฏิเสธอุดมคติของโดโดล่าแต่เฝ้ามองผลลัพธ์ของมันแทนพอแค่คำอธิบายอย่างเดียวเพื่อนจอมหัวแข็งคงไม่ฟังหรอกทั้งที่ตนก็เป็นคนแบบนั้นแต่โดโดล่ากลับพยายามอธิบายให้คนอื่นยอมรับด้วยคำพูดอย่างเดียวในแง่หนึ่งมันก็ย้อนแย้งจนไม่แปลกที่จะล้มเหลวพอเป็นแบบนั้นโดโดล่าก็น่าจะตาสว่างหรือถ้าทำสำเร็จขึ้นมาถึงตอนนั้นงานของกีก็จะลดลงไม่ว่าแบบไหนก็ไม่เสียหายจึงตัดสินใจแบบนั้นแม้จะไม่มีข้อเสียอะไรแต่ถ้าลูโดล่ายอมตัดใจจากแผนการบ้าบิ่นนี้ได้แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับกีขนาดความทะเยอทะยานของฉันก็ยังเป็นเกมสำหรับนายหลอกหลอว่าแล้วลูโดล่าก็หัวเราะจากนั้นก็อธิบายกฎให้ฟังโดยละเอียดกฎง่ายๆผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะไม่ลงมือแต่ใช้ลูกน้องมาสู้กันแค่นี้สรุปคือห้ามกีกับลูโดล่าปะทะกันโดยตรงถ้าพวกพ้องของกีถูกโค่นจนหมดลูโดล่าก็ชนะในกรณีนั้นกีจะเชื่อฟังลูโดล่าแต่ว่าจนกว่าจะทำแบบนั้นได้กีก็ใช้ชีวิตได้ตามใจชอบจะทำหน้าที่ผู้ยับยั้งที่ได้รับมาจากเวลดานาวาก็ไม่ว่าแม้จะแทบไม่มีอะไรผูกมัดกีเลยแต่สำหรับลูโดล่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วหน้าที่แท้จริงของผู้กล้าคือการยับยั้งการอาละวาดของจอมมารที่เป็นภัยคุกคามของมนุษยชาติแม้ว่ากีจะมีความคิดอ่านที่เยือกเย็นแต่พลังกับมหาศาลเกินไป เคลื่อนไหวครั้งเดียวก็เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างลูโดล่าถึงได้ตามติดเพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้นแต่ถ้าทำแบบนั้นลูโดล่าก็ไม่สมหวังเพื่อจะได้ออกไปทำงานรวบรวมโลกจึงต้องผนึกความเคลื่อนไหวของกีเพราะอ่านความคิดของลูโดล่าออกกีเลยบอกว่าเอาสิข้าสัญญาว่าจะไม่ลงมือแต่จะรวบรวมจอมมารมาเป็นตัวแทนข้าการลงโทษมนุษย์โดยตรงปล่อยให้พวกนั้นทำแล้วกันแล้วฉันก็จะหยุดมันเองก่อนที่จะเกิดสังคมที่ถูกควบคุมโดยจอมมารฉันจะรวบรวมโลกให้ดูแต่นั่นเป็นหนทางที่ลำบากนะขนาดเวลดานาวาแสนดีคนนั้นยังตัดใจแทบจะเป็นความเพ้อฝันอย่างหนึ่งเลยนะเวลดานาวาเป็นพวกโรแมนติกแต่ก็นิยมความสมบูรณ์แบบด้วยแยกแยะได้ว่าความฝันคือความฝันทำความเข้าใจได้ว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้ผลจากการที่เวลดานาวาทิ้งความสามารถรอบด้านไปเพื่อแสวงหาความเปลี่ยนแปลงจึงทำให้ตนไม่สามารถสร้างสังคมตามอุดมคติได้ไปด้วยแต่ว่าสำหรับเวลดานาวาแล้วนี่คือสิ่งที่ถูกต้องโลกที่เป็นไปตามความคิดของตนไม่มีอะไรน่าสนใจเลยพอเข้าใจความคิดของเวลดานาวาดีลูโดล่าจึงได้ตะโกนว่าแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากทำให้หมอนั่นวางใจในเมื่อหมอนั่นมีอายุขัยแล้วก็มีพลังแค่พอๆกับคนทั่วไปเท่านั้นทั้งอย่างนั้นเจ้านั่นก็บอกว่าดีใจที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูเซียทั้งที่จริงๆแล้วเป็นห่วงปลายทางของโลกแท้ๆที่สำคัญคือเป็นห่วงอนาคตของลูกตัวเองดังนั้นฉันต้องทำให้หมอนั่นวางใจในโลกที่ทุกคนอยู่ได้อย่างมีความสุขพอหมดอายุขัยหมอนั่นจะได้ไม่ต้องกังวลไงแล้วก็โลกที่หมอนั่นสร้างขึ้นก็จะสุกงอมและกลายเป็นโลกสงบสุขแสนวิเศษอยากทำให้หมอนั่นได้พอใจนะลูโดล่าสาบานกับเวลดานาวาไว้ว่าจะก่อตั้งประเทศหนึ่งเดียวให้ได้ตัดสินใจโดยภาวนาให้ลูเซียผู้เป็นน้องสาวมีความสุขตัดสินใจจะทำให้ความทุกข์ทั้งหลายหมดไปจากโลกเรื่องของโลกมนุษย์พวกเราที่เป็นคนเผชิญจะจัดการด้วยมือตัวเองคนที่ไม่มีอายุขัยอย่างพวกนายแค่คอยดูบทสรุปในฐานะกรรมการไปเถอะหรอ กีไม่รู้จะตอบกลับอะไรคำพูดของลูโดล่าดีในหัวสรุปไปแล้วว่าเป็นไปไม่ได้แต่ว่าพอเข้าใจความรู้สึกของลูโดล่าเลยลังเลที่จะปฏิเสธอะไรเนี่ยเจ้าบ้าถ้างั้นก็เท่ากับว่าเจ้าต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้เองสิกีคิดเช่นนั้นนึกเกลียดสมองของตัวเองที่รับรู้ความรู้สึกไวเกินจำเป็นกีทรนงตนก็จริงแต่ใจดีกับคนที่ตนถูกใจความใจดีนั้นกลายเป็นอุปสรรคทำให้ไม่กล้าห้ามลูโดล่าท้าทายกับศึกที่เกินตัวกีไม่รู้จะพูดอะไรกับชายโง่เขลาที่คิดว่าเป็นเพื่อนรักคนนี้ศึกที่เจ้าคิดท้าทายไม่ว่ายังไงก็ต้องแพ้นะกีคิดเช่นนั้นโอกาสสำเร็จน้อยนิดเสียจนพูดคำว่าโอกาสก็ยังฟังดูน่าขันทั้งอย่างนั้นลูโดล่าที่กีคิดว่าเป็นเพื่อนก็ยังไม่ยอมตัดใจผู้กล้าคือเจ้าของหัวใจที่ไม่ยอมงอลูโดล่าที่คิดจะแบกรับความทรมานทั้งหมดและมุ่งหน้าสร้างโลกในอุดมคติให้เป็นจริงคือผู้กล้าตัวจริงอย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นกีจึงอดไม่ได้ว่าถ้าเป็นหมอนี่แล้วก็ลูโดล่ามีบางสิ่งที่ทำให้คิดแบบนั้นกีเลยเดิมพันกับความเป็นไปได้น้อยนิดนั้นด้วยแต่ว่าผลสุดท้ายนับตั้งแต่กีกับลูโดล่าเริ่มเล่นเกมก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นหลายครั้งหลังจากที่ลูกของเวลดานาวากับลูเซียมิลิมเกิดคือโศกนาฏกรรมครั้งแรกเกิดจลาจลในประเทศนัสกาโดยเล็งจังหวะที่ลูโดล่าออกเดินทางแม้จะเป็นฝีมือของประเทศศัตรูในระหว่างที่เกิดสงครามแต่เหตุวุ่นวายนั้นได้ทำให้ลูเซียกับเวลดานาวาจากไปไม่มีวันกลับตอนนั้นความฝันของลูโดล่าก็พังทลายฉันแค่อยากให้เวลดานาวาวางใจ แล้วยอมรับพวกเราลูโดล่าเปิดใจไปเพราะคร่ำครวญเท่าไหร่เสียงก็ส่งไปไม่ถึงแล้วจากนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงอุดมคติที่ไร้ซึ่งเป้าหมายยังจะทำต่ออีกหรอ เราเหลือแค่การประลองกับเจ้าแล้วมีแค่การทำให้นายยอมรับเท่านั้นที่เป็นเป้าหมายสูงสุดที่ฉันเหลืออยู่เอาสิจะเป็นคู่มือให้เองเกมดำเนินต่อไปโศกนาฏกรรมต่อมาเกิดขึ้นกับมิลิมลูกของเวลดานาวามิลิมโตมาโดยไม่รู้จักหน้าตาพ่อแม่และไม่รู้กระทั่งว่าร่วมสายเลือดกับลูโดล่าแล้วสัตว์เลี้ยงผู้พิทักษ์ซึ่งเป็นครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวของมิลิมก็ถูกแผนการของประเทศหนึ่งสังหารมิลิมร้องไห้คร่ำครวญและโกรธจัดกีจึงต้องเคลื่อนไหวเต็มกำลังเพื่อกำราบมิลิมถ้าหากไม่ห้ามไว้คงมีประเทศล่มสลายไปหลายแห่งแบบนี้ก็ยังจะทำต่ออีกหรอนี่ถ้าให้ข้าเคลื่อนไหวเร็วกว่านี้มิลิมก็ไม่ต้องเสียใจแล้วนะนี่เป็นความรับผิดชอบของเราถ้าหยุดตอนนี้การเสียสละที่ผ่านมาก็จะสูญเปล่าด้วยความรับผิดชอบของเราในฐานะจักรพรรดิไม่อาจทิ้งขว้างไปเพียงเท่านี้ได้ไม่น่าใช่แบบนั้นหรอกนะแต่เอาเถอะข้าจะร่วมมือด้วยจนกว่าเจ้าจะพอใจถ้าหยุดตรงนี้ลูโดล่าอาจจะพังทลายไปก็ได้ดังนั้นกีจึงได้ยืดบทสรุปออกไปอนาคตอันโหดร้ายถูกกำหนดไว้แล้วแม้จะคิดแบบนั้นก็ยังไม่ยอมรับจากนั้นเกมก็ดำเนินต่อมาความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าความโหดร้ายของมนุษย์โลกทิ่มแทงทำลายทุกครั้งที่เกิดใหม่พลังศักดิ์สิทธิ์ก็จะถูกบั่นทอนจนลูโดล่าค่อยๆเสียคุณสมบัติของผู้กล้าไปแต่ถึงอย่างนั้นที่ลูโดล่ายังคงเป็นนักบุญอยู่ได้ก็คงเพราะหัวใจที่เพียกหาอุดมคติและหน้าที่ที่ยึดติดนั่นก็เป็นได้ทว่าขีดจำกัดก็มาถึงจนได้ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่จิตใจของลูโดล่าบอบช้ำและเสียเจตนาแต่แรกเริ่มไปควรต้องบอกว่าเป็นปกติของคนที่มองเป้าหมายผิดพลาดไปละมั้งเพราะกระทั่งวิธีการในการเอาชนะกีก็เริ่มไม่ลังเลขึ้นทุกทีทั้งโหดเหี้ยมและเลือดเย็นการเอาชนะกีกลายเป็นทุกสิ่งและสุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์ที่แปดเปื้อนเลือดยิ่งกว่าเดิมนี่เป็นผลลัพธ์อย่างที่กีคาดการไว้และแล้วในที่สุดวันนั้นก็มาถึงกีเดิมพันกับความเป็นไปได้ครั้งสุดท้ายโดยเล่นตามกฎโดยมอบการตัดสินสุดท้ายให้กับตัวตนแห่งความหวังริมุรุซึ่งยากอย่างถึงที่สุดในบรรดาตัวหมากของตนอันที่จริงก็อยากจะลงมือเองแต่ทว่ากีเลือกจะรักษากฎจนถึงท้ายที่สุดผลก็คือกลิ่นอายของเพื่อนหายไปจากที่ห่างไกลว่าแล้วเชียวเจ้าริมุรุก็ไม่ไหวหรือกีโอดควรไม่ใช่เพราะเครียดแค้นหรือเสียใจมีเพียงความอาลัยต่อชายผู้เป็นสหายเท่านั้นถึงได้บอกไงล่ะเจ้าบ้าเรื่องแบบนั้นมันเหมาะกับปีศาจอย่างพวกข้าเหมาะกับคนที่ไม่หวั่นไหวด้วยอารมณ์อย่างพวกข้ามากกว่ากีที่พึมพำออกมาแบบนั้นไม่ได้รู้สึกถึงสิ่งที่ไหลอาบแก้มเลยได้แต่กล่าวอำลาต่อลูโดล่าอยู่เงียบๆด้วยเหตุนั้นเกมระหว่างกีกับลูโดล่าที่ดำเนินมาหลายพันปีจึงได้ยุติลงกีผุดรอยยิ้มมาดมั่นเหมือนทุกทีขณะที่จิตใจจมจ่อมอยู่ในความเศร้าในตาสีบลูไดมอนด์เฝ้ามองกีอย่างเย็นชาริมฝีปากของเธอมีรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเล็กน้อยแม้เกมจะจบแล้วแต่ไฟสงครามยังคุกรุ่นและมันก็เป็นสัญญาณเริ่มต้นของมหาสงครามระดับโลกสัญญาณเริ่มต้นของมหาสงครามอสุราสวรรค์และก็ขอจบตอนที่359เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ